ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube ลอง สองแปดเก้า นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูมาชมนะครับ เจ้าคันนี้นะครับ หัวจรวดนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นหลังคาสูงเรียกว่าตาเพชรนะครับ นี่ จะเป็นปี ศูนย์ห้า นะครับ คันนี้ปี ศูนย์ห้า นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเป็น ก่อนจะแปลก่อนจะเปลี่ยนเป็นโฉมไอไอโม่งนะครับ คันนี้ก็จะเป็น เครื่องยนต์ดีเซล ห้า แอล นะครับ คันนี้ขอขายเงินสดเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ไฟแนนซ์ไม่รับจัดแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ คันนี้จะเป็นปี ศูนย์ห้า นะครับ นี่เริ่มจากภายนอกกันเลย นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ยาง ดอกใหม่ๆเลยนะครับ กันชนรอบคันแล้วก็มีคิ้ว นี่อย่างสวยอย่างหล่อเลยนะครับ ข้างหน้าก็มีกันชนให้รอบคันด้วยนะครับ บอดี้สวย บอดี้บาง เดิมแน่นอนนะครับคันนี้ เดิมบางนางบวชแน่นอนนะครับ นี่ครับ ภาษีขาดปี หกเจ็ด แล้วนะครับ ต่อให้เรียบร้อย เจ้าของเดิมวิ่งรับส่งนักเรียนอยู่นะครับ นี่ สวยจริงนะครับ สวยจริงนะครับ คันนี้ราคาตั้งไว้อยู่ หน้าเต็นท์นะครับ สองแสนกับเก้าพัน นะครับ แต่ ราคาสำหรับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ลอง สองแปดเก้า นะครับ เอาไปแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาตามผมมาครับ มาดูภายใน เรามาดูภายในกันก่อน พามาชมภายในก่อนนะครับ นี่ภายในก็ จะเป็น วี ไอ พี นะครับ ภายในดูดีเลยทีเดียว เบาะสีครีมนะครับ ภายใน มีทีวงทีวีนะครับ ภายในใหม่หมดเลยนะครับ ภายในเราหุ้มใหม่ พื้นปูให้ใหม่นะครับ เครื่องทรงเครื่องเสียงครบ พร้อมวิ่งพร้อมใช้เลยนะครับ ราคานี้โคตรคุ้มเลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่า พี่น้องว่ายังไงครับ พี่น้อง พี่น้องว่ายังไงครับ ราคาแสนกว่าบาทครับพี่น้อง เหมาะ เหมาะที่จะไปวิ่ง รับส่งนักเรียนไปวิ่งทัวร์วิ่งครอบครัว คันนี้เอาอยู่นะครับ เพราะว่า สภาพนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คันนี้ความสวย ความบางความหล่อนะครับ นี่ภายใน เบาะหุ้มมาใหม่ พื้นปูใหม่ แผงข้างหุ้มใหม่นะครับ ภายใน วี ไอ พี อ่า ให้ดูดูก่อนนะครับ ให้ดูภายในและภายนอกนะครับ สนอกสนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับ รถจอดขายอยู่ที่ ตลาดรถยนต์บางบัวทอง สองแปดเก้า ถนน สามสี่ศูนย์ นะครับ ไป ไปมาหาสะดวกมาง่ายนะครับ โทรเลยนะครับ ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ เรื่องรถตู้มือสองไว้ใจลอง สองแปดเก้า ได้เลยนะครับ เชียบ สวัสดีครับ